สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับผม หมอกิจเนล
ช่อง Seenahm นะครับผมไม่ใช่หมอกิจนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่งานอะไรครับเอ่ย
bnk Handshake นะครับผม
Handshake นะครับผมวันนี้
ของเดือนมกรานะฮะเดือนมกรา
ถูกต้องแล้วใครที่
คุณมาไหมคุณมายัง
อ่ะกูไปแล้วกูไม่พูดแล้ว พูดแล้วพูดแล้วอ่ะกูไปแล้ว มาครั้งที่สองแล้วนะครับรอบแรกนี้เป็นงานบวชแล้วก็พบปะมวลมหาประชาชนนะครับสามารถย้อนไปดูได้ตรงปุ่มไอตรงนี้นะครับผมนี่เรามาทำอะไรกันบ้างเอ่ย
จับมือครับแล้วก็กลับครับ
จับมือแล้วกลับเลย
เออแค่นั้นแหละแค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอ มันง่ายไปป่ะมันไม่ใช่ช่อง Seenahm แล้วอย่างนั้นน่ะ
อ๋อแล้ว Seenahm ต้องทำไง
มันต้องป่วนเว้ย
ต้องปวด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 
โอ้โหแม่งชัดถ้อยชัดคำโอ้โหนะครับผมช่อง Seenahm ต้องต้องป่วนนะฮะ
คลิปนี้เราก็จะมาป่วนเกรียนคนในงานครับผม
ถูกต้องเรามาเกรียนเราโอตะทั้งหลายแหละนะครับผมวันนี้คลิปจะเป็นยังไงก็ติดตามชมแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มคลิปนี้ด้วยนะครับผม
จับมือก่อนไหม
จับมือก่อนได้จับมือก่อนแล้วกันมา
อ่า สร้างกำลังใจ
จับมือก่อน
ไปเริ่มคลิปกันเลยครับ ไม่ใช่จับมือน้อง
โอ้โหกูนี่พยายามปั่นเต็มที่โอเคไปจับมือก่อนครับผมไปแล้วกูแล้วกูแล้ว เอาเลยครับผมตอนนี้หลังจากที่เราได้จับมือเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราจะทำอะไรกันต่อดี
คุณจับใครมาครับขอถามก่อน
อ่าผมจับน้ำใสนะฮะจับน้ำใสนะก็
เฮ้ยน้ำใสคุณพูดจริงหรือเปล่าโชว์หลักฐานคุณมา
พูดจริงพูดจริง พูดจริงฮะนี่คือหลักฐานของเรานะครับผมเฮ้ย ลูกแลนะอย่าอย่าดูเยอะ
โอเคครับหลังจากที่จับมือกันแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาพบเจอคนที่เรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความประสบความสำเร็จของ
โอเค
บี เอ็น เค นะ
อ่าอยู่ด้านหลังเรานี่เอง
ไปครับผม
อยู่ด้านหลังเรานี่เองสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณต๊อบครับโอ้
โอเคโอเคเดี๋ยวนี้เราจะเล่นเกมกับน้องๆเหล่าโอตะนะฮะโดยโดยเกมเรามีอะไรบ้างเอ่ย
อ่า เกมนะฮะผมก็ได้เตรียมมาแล้วชื่อเกมนะครับผมถ้าโอชิฉันก็หาให้เจอสิกับวิ่งนรกแปดวิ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 
วิ่งกันแล้วอ่ะขออีกรอบหนึงเดี๋ยวกูใส่ตามให้หนึ่งสองสาม
ก็ ไอ้
ฝ่ายเอ้ยเอ้า เออพี่นี้สวัสดีครับโอ้พี่นี้สวัสดีครับพี่เข้ากล้องหน่อยพี่
ไปละ
ไปไปเอาไปไหนอะอะไรอะโอ้พี่เราเจออีกหนึ่งตำนานที่ยังมีลมหายใจนะฮะ
โอ้เป็นตำนานแล้วเหรอคะ
พี่นิโตะพี่นิโตะนะครับผมไปติดตามที่ตรงนี้ได้เลยครับผม
ตำนานไปพัก
กติกาของเกมนะครับก็คือเราจะเชิญน้องแฟนคลับมานะครับที่อยู่ในงานนี่แหละครับมา
ใช่
พูดชื่อคนที่น้องเขาโอชิกันดีกว่าว่าคือใครหลังจากนั้นเราจะให้น้องแฟนคลับคนนั้นเนี่ยกับตัว
สีน้ำ
Seenahm นะครับวิ่งกันตามหา standee ที่อยู่เนี่ย แผ่นกล้องนะที่อยู่ตามสถานที่งานแห่งนี้นะครับว่าคนที่น้องเขาโอชิเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่แค่วิ่งตามหาเฉยมันก็คงไม่สนุกกันเนาะ
ใช่
ปกติแล้วเวลาเราจับมือเนี่ยเราก็ยังจับกันแปดวิ
แปดวิ
เราก็เลยเป็นวิ่งแปดวิ
แปดวิอ่า
อ่าฮะวิ่งวิ่ง
โอเคเราไปหาผู้โชคดีกันดีกว่าครับผมไปเลย
มาเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราเจอผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อนัทค่ะ
ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับเราจะให้ตามหา standee ของคนที่คุณนัทเขาโอชิอยู่นะครับแข่งกับเพื่อนผมคุณ Seenahm นะครับภายในแปดวินาที
แปดวินาที
ถ้าใครเจอช้ากว่าก็โดนบทลงโทษกันไปครับผมคุณนัทครับคุณโอชิใครครับผม
โอชิน้องเจนนิสค่ะ
เจนนิสครับผมเอาละครับผมจะเริ่มจับเวลานะครับให้วิ่งไปแตะนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่ม
แต่สามคนเลยอ่ะ
แต่สามคนเลย
เราแต่เยอะ
มึงคนเดียวไง
ฮะ
มึงคนเดียวไง
เอากูกูยอมเขา
กูยาวเขา
กูสู้เขาไม่ได้หรอกกูยอมเขาแต่เกมยังไม่เริ่มแล้ว นัดชนะเนาะผู้แพ้ทำอะไรดีอะ
แหมผู้หญิงซะด้วยเอาเป็นกูแทนแล้วกันก็จะเป็นจับมือดมกลิ่นปากแบบนี้นะ
จับมือนะ
ดมกลิ่นบทลงโทษเพื่อนกูไม่อยากทำมึง
โอ้นี่ขนาดไม่อยากทำนะเฮียอ่ะมาหนึ่ง
ขนาดไม่อยาก สอง
สองสาม
สาม
ยังไม่หมดอีกเหรอแบบนี้น่ะ โอเค
โอ้ย
หืม
นานไหมฮะกลิ่นหอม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 
กูเกือบตายอ่ะ โอเคครับก็ขอบคุณคุณนัทนะครับผมที่มาร่วมสนุกในคลิปนี้กับเรานะครับขอตบเสียงตบมือหน่อยแล้ว
ครับผม
ครับผมมากครับผมเดี๋ยวเป็นใครต่อไปไปดูกันดีกว่าไปโอเคครับผมเรามาถึงแขกรับเชิญคนต่อไปนะฮะชื่อน้องอะไรเอ่ย
มอสครับ
เดี๋ยวนี้มอสมาเล่นเกมกับพี่หน่อยดีกว่ายินดีไหม
อ่า
ยินดีครับ
ดึงมาขนาดนี้ต้องยินดีแล้วน้องรัก
น้องมอนครับโอชิใครครับผม
เชอปางครับ
เชอปรางเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาแปดวินะครับสาม สอง หนึ่งเริ่ม ทันครับผมทันครับผมหกวินะฮะหกวิแล้วไอ้สีไปไหนครับเนี่ยไอ้สี
อยู่วี่อยู่วี่
สี ไม่มึงไม่ไม่แตะ
ไม่ใช่อะไรเกงกูก้าวไม่ได้
ทำไมวะ
เดี๋ยวขาดขาดขาด
น้องมอสก็ชนะไป
มอชนะอีกแล้วนะฮะ
มึงเคยชนะอะไรบ้างไหม
ไม่ใช่หรอกเราไม่ได้อยากจะชนะคือเรามาสร้างความสุขให้บรรดาเหล่าโอตะเขาบทลงโทษถึงบทลงโทษดีกว่า
โอ้ แบบเดียวกับเขาที่แล้วเลยฮะแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้องมอสของเราดีกว่าเดี๋ยวผมจะจับเวลาฮะสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
อาปากเลยน้องรักอาปากอีกอีกหน่อยนึงอีกโอ้โหเยอะแม่งมาว่ะ ยังยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยังครับผมยังครับผมอ่ะแปดวิครับหยุดครับผมมา
ชื่นใจ
มึงรังเกียจกลิ่นแฟนคลับเหรอ
ไม่ได้รังเกียจกินไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องขำไม่เหี้ยชื่นใจชื่นใจ โอเคก็ขอบคุณน้องมอนมากที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับผม โอเคเรามาถึงผู้โชคดีคนสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับผม
เป็นสาวน่ารักคอสเพลย์ซะด้วยนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อพิงค์ค่ะ
พิน
พิงพิงพิง
อันนี้คอสเป็นอะไรครับเนี่ย
ยู เอ็ม พี สี่สิบห้าค่ะ
ยูเอ็มพีสี่สิบห้าอ่ะลูกขึ้นปากไม่รู้กูลูกขึ้นก่อน
ยูเอ็ม พีสี่สิบห้ารู้จักไหม โอชิใครครับผม
นัทลิน
นัทลีตามกติกานะครับเราก็จะวิ่งไปจับ
ทำไม
standee ของน้องนัทลีเนาะภายในแปดวินะครับเริ่มจับเวลานะครับแปดวินะครับเตรียมตัวพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับเรื่องของมึง โอเคเริ่มครับผม
ไป ไป
ไม่ทันครับ ต้องขอโทษเก้าวิแล้วฮะ
เก้าวิเก้าวิเราลงโทษทั้งคู่เลยบทลงโทษของเราในวันนี้นะฮะคือเต้นคุกกี้เสี่ยงทาย
คุกกี้เสียงทาย
นะครับผมอนุญาตให้คนครับเฮ้ยเฮ้ย เราเล่นเราเล่นเขาเรียกมุกเพิง
อ๋อ
เต้นคุกกี้เสี่ยงทายนะฮะสองคนเลยยกลงโทษสามสองหนึ่ง
ยอดขอบคุณมากผม อย่างนี้จะจบไปแล้วครับกับการเต้นทำโทษของ Seenahm กับคุณมิง
น้องน้องน้องพิง
น้องพิงอ๋อคุณจำชื่อผิดแล้วขอโทษ
มิงไหนเนี่ยโอ้โห น้องพิงน้องพิงนะครับผมน้องพิง
โอเค น้องพิงนะครับผมอ่า
ก็วันนี้สนุกมากนะครับที่ได้เจอน้องพิงขอบคุณมากนะครับมิงไหนเนี่ยโอ้โห
ครับ โอเคโอเคไปกันดีกว่าครับผมครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
เอาละครับหลังจากที่ร่วมเล่นกิจกรรมวิ่งนรกแปดวิไปแล้วผมก็อยากจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราบอกต้นคลิปว่าเรามาป่วน
ใช่
แต่นี่ยังป่วนมาเกียร์ไม่พอเลยอ่ะผมก็เลยมีบางอย่างให้คุณทำอ่ะ
คืออะไรเอ่ยนี่ทำอะไร
อันนี้จะเป็นอ่า
มันคืออะไรเอ่ยฮะมันคืออะไรพูดโอ้ยต่อต่อต่อ
สีน้ำ อย่างแรกเลยก็คือ Seenahm ต้องไปพูดกับบรรดาคนที่มาเดินว่าเฮนรู้จักไหมฮะรู้จักไหมฮะเฮนในของวงการ บี เอ็น เค เนี่ยก็คือการเหมือนเลิกชอบไปนะฮะแต่คุณต้องอย่างนี้นะฮะ
ได้โอ้โหสบาย
นะฮะ
มั้งในเหี้ยเอ้ย
แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าปฏิกิริยาของคนที่โดน Seenahm เฮนแบบงงๆเนี่ยเป็นยังไงไปดู
ครับ เห็น เห็น เห็นโอเค สัตว์ผมก็ไม่ใช่คนไทย <laughs> ไม่ใช่คนไทยเอาคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป เห็น เห็นชีเห็นชีเห็นเห็นชี เห็นเห็นนั่น是呢，什么个？那个的，真的是，对不对？เห็นเห็น เห็น กูยอมแล้วกูยอมแล้ว เยอรมันแล้วเยอรมันแล้วเยอรมันแล้ว เห็น อาริกาโต อาริกาโตเห็น เห็น เฮ้ยมาเว้ยมาแล้วเว้ยกลุ่มใหญ่เลยกลุ่มใหญ่เลยเราจะไปในสามสองหนึ่งเฮนชิ สวัสดีครับรับ donate หรือเปล่าครับมีของใครบ้างพี่
อันนี้มีแค่ของเจเน็ตอย่างเดียว
อ๋อนี่เป็นบ้านเจนิสเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอครับผมไม่รู้เลยแล้วนี่ของเชอปาไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอมีของตาหวานไหมฮะ
ไม่มีครับ
มีของปูเป้ไหมเอ่ย
มี
เอามีเหรอ
ไม่มี
เอาไม่มี <laughs> จับทางได้นี่ผมถ่ายวิดีโออยู่พี่มองกล้องโน้นนะมีกล้องโน้นอ่า ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่ฮ่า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 โทษนะครับอันนี้บ้านอะไรครับผม บ้านฟอนเหรอครับมีมีของเจนิสไหมพี่ อ๋อ มีของตาหวานมา ด้านล่างเหรอฮะอ๋อมีบ้านพี่ไหมฮะผมล้อเล่นผมล้อเล่น
บ้านบ้านเอาสีน้ำ
เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโออยู่พี่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นถ้าพูดอะไรไปกวนๆขอโทษนะพี่นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคครับทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่กับพี่อ้ำนะฮะแล้วก็น้องอะไรเอ่ย
น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งครับผมพี่อ้ำนะครับ
ก็ YouTube ครับ
YouTube
เกมที่ฟิปไปเลยครับ อ่ะ tie-in เลยไหม
tie-in เอาเต็มที่
ฝากให้เลยรับเลยไปเรียนเลย
โอ้ตอนนี้กี่วิวแล้วพี่แสนแสนออกแสนแสนกว่าแล้วแสนกว่าแล้วโอเควันนี้เรามีเพลง cover ที่เดี๋ยวเราจะทำกับพี่อ้ำก็คือเพลงอะไรเอ่ย
แต่ไม่ไหว
แต่ไม่ไหวแล้วเราเชิญน้ำผึ้งมาเต้นด้วยกันนะฮะเป็นการโปรโมทไปในตัวก่อนโอเคมาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่า สามสองหนึ่งไป
แต่คนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแต่คนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำแต่คนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังสลายต้องทนให้ไหวไม่ให้เธอไปแค่
ทำยังไง ฉันยังอยากให้เธออยู่ เดี๋ยวฝากเพลง cover ของเราด้วยกันนะพี่นะแบกไม่ไหวของพี่ทีเจนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่อ้ำมากนะฮะแล้วก็น้ำผึ้งด้วยนะครับ โอเคแล้ว
อ๋อนี่ถ่ายอยู่
โอเคน่ารักมาก น่ารักมากเลยอันนี้ออกช่อง YouTube นะครับ พอแล้วพอแล้วกูเขินพอแล้วสักสักสัก
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个。
เอาละครับผมก็สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผมก็กดกระดิ่งด้วยตรงนี้นะฮะแล้วก็อยากจะดูคลิปเก่าย้อนหลังหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นคลิปแนะนำก็กดตรงตัว ไอด้านซ้ายนี้นะครับผมแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะฮะสนุกมากเลยจริงๆไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ กินได้ไหมหวาน
ไม่ได้ หวาน
ยอมยอม
ไง
ไอเส
อะไร
หลายนะ
อะไร
ไปกล้าอยู่กรุงเทพ
แหมใคร
แต่เดี๋ยวไปฝึกงานต่างจังหวัดแล้ว
อ๋อจังหวัดอะไรฮะ
ภูเก็ตค่ะ
ว้าว
อ่า
กูว้าวทำไมวะ
ไปส่งไหมสีไปส่งไหม
ดีดีดีฮะ
ไปส่งไหม
ขยันชงขยันอะไรเหลือเกินพวกมึงเนี่ยนะ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
น่าจะใช่แล้วฮะมันมันขนาดนี้แล้ว ไม่มาจ่อหน้าชี้หน้าตาขนาดนี้แล้วน่าจะใช่แล้วล่ะ